สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะ <coughs> มาพาทุกคนกินกะเพราทะเลนะคะ ทุกคน นี่กะเพราทะเล ได้ปลาหมึกมาตัวสวยๆเลยค่ะทุกคน มีกุ้งและก็ปลาหมึกแต่ก็เป็นกะเพราทะเลได้นะคะทุกคน แล้วก็มีแครอทไม่มีแตงกวาเราก็เอาแครอทมากินเป็นแก้ม แล้วก็มี พริกยักษ์ เราจะเอามาลองกิน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เช็ดอีกก่อน ล้างละ เช็ดน้ำให้มันแห้งกัน ใหญ่มาก หวาน เอามากินแก้เผ็ดค่ะทุกคน มาทุกคน กินข้าว <coughs> กะเพราทะเล โหยหาอาหารไทย หลังจากที่ไม่ได้กลับไทยนาน โทรศัพท์แฟนมา โอ้กลับมาทุกคน เมื่อกี้แฟนคุยโทรศัพท์ ช่วงนี้ก็เหงานะคะ คาดว่าล็อกดาวน์ปีนี้ คาดว่าล็อกดาวน์จะยาวถึงเดือนมีนานะคะทุกคน กลางเดือนมีนา พอถึงกลางเดือนมีนาก็จะยาวไปอีกค่ะทุกคน แครอทที่นี่หวานมาก หวานจริงๆ ยอม เผ็ดนิดนึง พริกพริกพริก แมลงมาจากไหน มันจะอยู่ไม่เป็นแล้วค่ะทุกคน ไม่มีที่ไหนให้ไปเลย หน้าหนาวที่เยอรมันเนาะ ถ้าห้างไม่เปิด ก็ไม่มีอะไรทำจริงนะทุกคน เสาร์อาทิตย์เราก็วันเสาร์เราก็จะไปเดินห้าง ช่วงหน้าหนาวนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรทำจริง ช่วงหน้าหนาวที่นี่นอกจากการเดินห้าง แล้วพอทีนี้ห้างปิด ก็ไม่มีอะไรทำค่ะทุกคนอยู่บ้านเฉยๆ ซื้อมากินร้านอาหาร คนเรามันว่างมากมันก็จะเป็นบ้า อาจจะมีแววกลับไปเรียน B2 อะทุกคนเบื่อมาก หมึกเป็นตัว เดี๋ยววันหลังจะย่างหมึกกิน ทำน้ำจิ้มแซ่บๆ เดี๋ยวหาวิธีทำไข่ปลาหมึกกันด้วย อยากกินหมึกย่าง อาจจะต้องย่างในเตาอบ อร่อย ถ้ามีกลิ่นกะเพรากว่านี้จะดีมาก กะเพราใบใหญ่ไม่ค่อยมีกลิ่นเลยไม่เหมือนกะเพราบ้านเรา เยอะมาก เผ็ด หวาน ดื่มโค้ก วันนี้ดื่มโค้ก เอาโค้กไปแช่ตรงระเบียงไว้นะทุกคนไม่ต้องใส่ตู้เย็น เย็นชื่นใจ เพราะว่าข้างนอก-9นะคะทุกคนวันนี้ อันนี้ต้องกินสองรอบแบบ เยอะมาก โอ้ กินแก้เผ็ดด้วย เป็นครีมๆ เอาลองเอาพริกจิ้มดู พริกก็น่าจะอร่อยนะ นี่ ได้อยู่แต่แครอทชนะ คำสุดท้ายไปละ ดู อร่อยทุกคน อันนี้ก็กินรอบสองค่ะทุกคน เยอะไป วันนี้ก็เป็นเมนูผัดกะเพราทะเลนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อิ่มแล้ว แล้วเราก็จะขอลาทุกคนไปตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย